มาครับฮิวไปเรื่อยๆ เออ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 ชนแขนเว้ยเฮ้ยชนแขนเว้ยนี่เรียบร้อย double kill แมงป่องมาแมงป่องมาฮิวอีกทีนึง ปึ๊บ ปึ๊บไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โอ้โหเดี๋ยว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 เยอะจัด สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูหมอเมนเดอร์กัน อ่าเมนเดอร์ในครั้งนี้ผมจะใช้ปืนใหม่ครับผมปืนพลังงาน Blight แล้วก็ Hazard ครับผมนี่เลยปืนใหม่ครับใช้คู่กับหมอเฮ้ยเป็นปืนที่ต้องคอย support ยิงไกลๆครับผมแต่ว่า มาลองใช้กับหมอที่ต้องแบบอยู่ในวงสนามอยู่กลางวงอ่ะอยู่กับเพื่อนๆครับผมสายบุกต่างๆนะ มาดูที่ว่ามันจะ work หรือเปล่าเมนเดอร์นะครับผมอยู่ที่ เอ็ม เค สาม เนี่ยเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบห้า ครับผมเป็นทุน tier สองนะไอ้เป็นทุน tier สามนะสีม่วงเอ้ยอัพถูกกว่า tier สี่นิดหน่อยครับผมสำหรับพลขับมาผมต้องใช้คนนี้เลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นเมนเดอร์นะครับผมน้องมาเรียเลอแคร์ครับผมความสามารถของเธอเนี่ยก็คือจะทำให้เมนเดอร์เนี่ย สามารถลบแถบเทาของเพื่อนๆแล้วก็ตัวเราได้เว้ยเฮ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมจาก จำนวนที่ฮิวได้ สมมุติอ่ะเมนเดอร์ฮิวได้หนึ่งแสนก็สามารถลบแถบเทาลงไปได้ สามหมื่น เฮ้ยก็เยอะนะ สำหรับโมดูลนะผมก็จะใช้นี่เลยสายอึด Repair Amplify สองอันครับผมแล้วก็ Nuclear Amplify หนึ่งอันสำหรับ Blight กับ Hazard ครับผมก็ เอ็ม เค สาม ทั้งคู่เลยนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าเมนเดอร์ที่ใช้ปืนพลังงานหกร้อยเมตรเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่าครับผมไปกันเลย เปิดที่เครปีครับ ไปซิงไปเลยเพื่อน Let's go เออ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  โอ้ยมีตัวอยู่ข้างบนเหรอ อ๋อได้แล้ว อ้าวโดนล็อกเลยโถ ชีวิต สกด skill ไม่ทัน อ่า มาจ้ามาจ้า วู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  เรียบร้อยไป มาไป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 โรยโรยโรยเฮ้ยอ๋อ เซราฟมา อ๋อฮิวก่อน มามาโอ้โหเลือดเต็มเหมือนเดิมเลย ยานแม่มันมานะ เฮ้ยมันมาเกิดนั่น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 ไง ว้าวว้าวว้าวช้าช้าอายเสร็จกัน เราเอา โอเคครับผมเอา Mender ไปช่วยดีกว่า หมอมาแวว โว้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 นี่นี่ฮิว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  ว้าทั้งวงทั้งวงโอ้โหเพื่อนเราน็อกไปแล้ว <laughs> โอ้ยก็ไม่เห็นไงโอ้โหโจมตีหนักมากโจมตีหนักมากปืนแดงอีก ตาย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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดันดิ เดี๋ยวก่อนดิมันเล่นหมอว่ะเฮ้ยมันเล่นหมอว่ะ มาแล้วหมอมาช่วยแล้วฮิวทันไหม ว้าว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  โอเคครับเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยนู่นไอ้แหมเพลินเพลิน หิวอีกทีนึง ปึ๊บ ปึ๊บไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โอ้โหเดี๋ยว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 เยอะจัดเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่นะไอ้นี่นะ ฮะมันจะอะไรกับหมอนักนะ หายตัว อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว โอ้ยปืนแดงหืมเรียบร้อยเลย มาครับผม ไหนไหนฮุเซราฟครับ โว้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 หลบก่อนจ้า โอ้ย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  เพื่อนเราอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราไม่อยู่แล้วโอ้โห ตอนนี้ตึมเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มาก่อนมาเอาเสาก่อน โอ้ยเซราฟอีกแล้ว โอ้โหตายตายตายอนาโดนล็อกทันทีเลย โดนล็อกทันทีเลยนี่ก็เซราฟอีก ปืนแดงอีกครับ โอ้ยโอ้ยต้องถอยก่อนแล้วถอยก่อนแล้ว โอ้โหโลขนาหนาเนอะ <laughs> เฮ้ยนี่ยังบินไม่ลงอีกเหรอ โอ้โหเสร็จกันเปิดด้วย Mender ครับผม support เพื่อนๆหน่อยดี มามามา ใครเจ็บใครปวดบอกมาโอ้ยชนแคนอีกกายยา แคนเบิร์นนี่แคนเบิร์น มันมาแล้วมันมาแล้ว มาเดมาเดบุกมาเดต้องบุกมาเด เออนั่นแหละให้เจ็บปวดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราโดนด้วยอ่ะ ว้าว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  โอเค อุ้ยอุ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้นหน่อยทางนู้นมันมาเว้ยทางนู้นมันมาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเสร็จเลยโดนล็อกเลยโดนล็อกเลยเฮ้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 ย ไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิ ไหนไหนช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ โอ้โห โอเคมีแต่เซราไว้เฮ้ย เออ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 อ้าวร่วงพลอยเลย เรียบร้อย <laughs> ว้าวว้าวว้าวหุยเน้นมาอุนันไงเน้นไงเน้นไงเน้นหมอไง หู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 แมงปองอีก ว้าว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 เราต้องอยู่ข้างหลังเว้ยเราต้องอยู่ข้างหลังดีไม่อยู่ข้างหน้าเดมอนเป็นหมอเออ ว้าวว้าวมาแล้วมาแล้วเสร็จเลยเสร็จเลย อืมเน้นแต่หมอเว้ยเฮ้ยไอพวกนี้นี่ โอ้ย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  ฮิวก่อนฮิวก่อนเออมาเป็นกลุ่มๆอย่างนี้แหละอยู่กันเอออยู่ด้วยกันอย่างนี้ฮิวกัน โอ้ยนี่มันฮิวไม่ขึ้นเลยเว้ยบีมอสเว้ยเลือดเยอะเว้ย งานแล้วไม่ยืนทำไมให้มันยิงโอ้โถ ชนแคเราก็ต้องแบบ ซุ่มๆหน่อย มาครับฮิวไปเรื่อยๆ เออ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 ชนแขนเว้ยเฮ้ยชนแขนเว้ยนี่เรียบร้อย double kill แมงป่องมาแมงป่องมา แมงป่องก็ไปเออ มามาไปไปครับ เฮ้ยโดนอีกแล้วหมอโดนอีกแล้วหมอมันมันมันอยู่ข้างหน้าตลอดเลยวะเฮ้ย ฮิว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  เออฮิวไปฮิวเข้าไป เออเมนเดอร์มาช่วยอีกตัวนึงเร็ว ไม่งั้นไม่ไหวนะเออฮิวเข้าเออเออฮิวฮิวฮิวอู้มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ในบ้านนี่แหละสบายใจ ช่วยกันฮิวสองสามตัวเนี่ย เออว้าวว้าวเราไม่บุกไง มาเฮ้ยโล่ขึ้นโล่ขึ้นโล่ขึ้น เออเนี่ยช่วยกันฮิวเลือดเต็มโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยแค่นะครับแค่นะครับ <laughs> อู้อู้มันมาแล้วอ่ะเสร็จเลยจ้องมันจ้องหมอเว้ยเฮ้ยมันจ้องหมอเว้ย หิวน้อยแล้วไม่ทันเลย โอ้ยไอ้เพื่อนใจร้ายไปช่วยเราไปช่วยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เป็นเรียกระโดดไม่หิวเลือดเหรอเฮ้ย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราหิวให้แล้วกันนะครับ ว้าวว้าวว้าวเป็นไงเป็นไงมีหมอช่วยฮิวให้ครับผม เฮ้ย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 ข้างหลังข้างหลังพี่ ข้างหลังครับ ยิงไม่โดนแมงปองมาอีกตาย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 ฮิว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 ข้างหลังแมงปองมาอีก หนูล็อกเลยอ่ะมันโดนล็อกเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยิงไม่โดนเลยเว้ยใกล้ๆเนี่ย โอ้โห อ่ากลับมาลงจอดกันแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย นะ Mender เอาจริงมันก็ปืนนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับ Mender เปล่าวะ <laughs> คือ Mender มันต้องแบบเข้าไปใกล้ๆแบบนัวเนียนัวเนียใช่ไหมอาจจะต้องใช้ปืนที่มันยิงได้ยาวกว่านี้ยิงได้แบบยาวนานอ่ะยิงยิงได้นานกว่านี้ยิงได้ต่อเออยิงได้ต่อเนื่องมากกว่านี้อ่ะอย่างพวกปืนไฟปืนกรดเนี่ยโอเคนะเออ ผมว่าลำโพงมันก็ยังไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดเทียบกับปืนไฟปืนกรดนะหรือว่า Puncher อย่างนี้เหรอแต่ว่าปืนนี้มันยิงสั้นไปไงผมเวลานัวเนียนัวเนียวืดซ้ายวืดขวาวืดหน้าวืดหลังอะไรยิงไม่โดนเว้ยเฮ้ยแต่ว่ามันก็แบบมันก็อึดอะแต่ว่ามันก็เน้น support มากกว่า ผมจึงคิดว่าปืนที่ยิงไกลๆยิงได้ยาวๆยิงได้นานๆเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกับ Mender มากกว่าเจ้าปืนนี้นะครับผมปืนนี้น่าจะเหมาะพวกอ่ะสาย deathmatch เว้ย ยิงคอยอยู่กับเพื่อนๆนะเพราะเพื่อนๆก็จะซุ่มอยู่ใช่ไหมอยู่ที่บ้านตัวเองอะไรเงี้ยคอยยิงเสริมได้คอยฮิวเพื่อนให้ได้ครับผมน่าจะเหมาะมากกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดโดนพวก Revenant บุกมาเครปีพุ่งๆเร็วๆบุกมาจบเว้ยเฮ้ยยิงไม่โดนแล้วผมมันอ่อนเองวะเนี่ย <laughs> สงสัยจะเป็นอย่างหลังว่าจะอ่อนเอง <laughs> นั่นแหละครับเพื่อนๆไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้า Mender ปืนเนี้ยเพื่อนๆได้ลองใช้กันหรือเปล่านะโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Mender